เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยภาพครอบครัวสุดน่ารักพาลูกสาวน้องวิรินเปิดประสบการณ์เที่ยวเก่งมาก เป็นครอบครัวสายลุยที่แท้ทรูจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้พิมลยา ที่มักจะเดินทางพาลูกสาวตัวน้อยน้องวิรินเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันอยู่ตลอด แถมสาวน้อยก็ยัง enjoy สุดๆ ไปไหนไปกัน แทบจะไม่งองแงกับคุณแม่เลยละค่ะ ล่าสุดเวียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าสุดอบอุ่น พร้อมลงแคปชั่นว่าในวันที่อากาศเย็นสบายเราออกจากไร่เข้าเมืองมานิด จิบน้ำองุ่นกันชิวๆ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า ขอเก็บภาพครอบครัวไว้สักหน่อย เป็นอีกคืนที่สงบและเรียบง่าย หน้าแดงๆเบาๆ หลับสบายใต้ผ้าห่ม กับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ น้องวิรินเที่ยวเพลินสุดๆ สายเที่ยวที่แท้ทรู